ทศพิธราชธรรม หลักธรรม10ประการของพระราชาที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ ธรรมข้อที่ 4 ความซื่อตรง ความซื่อตรงคือการประพฤติต่อตนเองและผู้อื่นด้วยความจริงใจ ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดคดโกง หรือหลอกลวงผู้อื่น รวมทั้งการซื่อตรงต่อเวลา หน้าที่ และความดีด้วย ผู้ที่ประพฤติตนด้วยความซื่อตรง จะมั่งคั่งด้วยมิตรที่จริงใจ ลูกหลานก็ภาคภูมิใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงตั้งสัจจะที่จะเป็นร่มโพร่มไทรแก่ประชาชนของพระองค์ และได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกรของพระองค์มาโดยตลอด สมควรที่ประชาชนชาวไทยจะยึดถือเป็นแบบอย่างเพื่อสร้างสังคมที่มีความมั่นคง ทุกหยาดเหงื่อเพื่อประโยชน์สุขปวงประชา ขอเชิญชวนชาวไทยร่วมถวายความจงรักภักดีด้วยการประพฤติตามทศพิธราชธรรม หลักธรรม10ประการของพระราชา ที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน